สล็อตกับภารกิจสานต่อความสำเร็จกับลิเวอร์พูล วันนี้ผมเริ่มนะครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ
เทรนเนอร์วัย สี่สิบห้า ปีรายนี้มีคุณสมบัติครบทุกอย่างที่หงส์แดงต้องการ และมีแนวทางการทำทีมที่คล้ายคลึงกับคล็อปป์ ซึ่งทำให้นักเตะหงส์แดงชุดปัจจุบันไม่ต้องปรับตัวมาก ในระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่คุมเฟเยนูร์ดนั้น สล็อตทำผลงานใต้ภายใต้งบประมาณที่จำกัดได้อย่างยอดเยี่ยม โดยพาทีมขับเคี่ยวกับสโมสรชั้นนำในศึกลีกฮอลแลนด์อย่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟน และอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแบบสูสี และยังคว้าแชมป์ลีกและแชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศได้อย่างละหนึ่งสมัยอีกด้วย ลิเวอร์พูลอาศัยการทำงานเบื้องหลังอย่างละเอียดด้านตัวเลข การวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงสถิติต่างๆในการคว้านักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีม ก่อนที่จะพัฒนาให้กลายเป็นแข้งระดับท็อปจนก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีม สล็อตชื่นชอบให้ลูกทีมเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง และ สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นแผนการเล่นเดียวกับการที่เจอร์เก้นคล็อปใช้มาตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา โดยแนวทางการเล่นของเฟเยนูร์ดได้รับการเปรียบเทียบว่าเป็นทีมที่เน้นเกมรุกดุดัน และมีพลังขับเคลื่อนสูงเหมือนกับลิเวอร์พูล นิสัยส่วนตัวของสล็อตก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจได้ไม่ยาก เนื่องจากเจ้าตัวสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ทุ่มเท มุ่งมั่น มีความกระตือรือร้น ตอบคำถามสื่อได้ดี มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับแฟนบอล อย่างไรก็ตาม การมารับงานต่อจากยอดกุนซืออย่างคล็อปที่พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากมาย ย่อมมาพร้อมกับความกดดันอย่างมหาศาล และเป็นเรื่องที่ยากสำหรับโค้ชทุกคน แต่หากมองในภาพรวม สล็อตก็อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมากพอที่จะพาพลพรรคหงส์แดงพัฒนาต่อไป สล็อตเคยอธิบายปรัชญาการคุมทีมของตัวเองไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ว่า เมื่อเราไม่มีบอล เราต้องแย่งบอลกลับมาโดยเร็วที่สุด ด้วยความดุดัน แข็งแกร่ง ก้าวร้าว และกดดันคู่แข่งเพื่อแย่งบอลกลับคืนมาให้ได้ ผมคิดว่าหากเราทำได้ เราจะกลายเป็นทีมที่คู่ต่อสู้สู้ยากที่จะเอาชนะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ